คนวันจันทร์พพ์มหาเมร์คนวันจันทร์ในถ่าในเริ่มตั้งแต่วันที่หกหาวันที่สิบสองปีสองพันสามเดือนสิบเอ็ดนีจะเป็นแนวไดเนาะใบทําอิทใบไผ่ตาจิตบอกว่าคนวันจันทร์นาะในสวงเวลานี่งุดงิดเนาะเอาคิดงอคิดเงียงในบางสิ่งบางอย่างในหนาทีเบียเงินการงานเนาะผมว่าบางสิ่งบางอย่างเห็ดยังลงไปทํายังลงไปแล้วมันบบตอบโจทย์เนาะมันบบเป็นไปดังใจเนาะมันบบเป็นไปที่ว่า อ่าถาว่างแผนการใบเนาะในส่วงเวลาวันที่หกหาวันที่สิบสองเนาะสพคนวันจันทร์จะเป็นแบบนี้เนาะคิดคิดอุกคิดอังคิดเหงะคิดเงียงคิดหละยๆสิ่งคิดหละๆรยางเนาะผมบอกว่าคนวันจันทร์นี่มักจะใส่ความคิดในเบียกในการบางสิ่งบางอย่างอาจจะบทัฒนาลงมือทําแต่ว่าคิดเหงะคิดเงียงไปก่อนเนาะบ่ฝ่าวิดเด้อคนวันจันทร์เนาะอ่าไพ่ใบที่สองเนาะคนวันจันทร์บอกว่าในบางขังบางข้าวในส่วงเวลาใดหนึ่งเนาะอาจจะมีเบียกเขามาหายาง หลวงหลายแต่หายขนมันจันทร์นี่บึงสุขภาพตัวเองว่าจะหับใบบอถามาเบียเขามาเนาะแต่ว่าขนมันจันทร์นี่มีมานาอดทนเนาะอุกอ่าสู้นเนาะฮะแต่ว่ามีความอุกใจเล็กๆน้อยๆเนาะถาเป็นขนโสดนี่อยากเอาใจตัวเองเนาะอยากเป็นขนที่ว่าอยากหายมูเงาะเนาะอยากหายเพื่อนไส้เงาะหรือว่าอยากหายหสูหายแฟนนี่เงาะเงาะร้ายนะอยากเป็นคนเนาะว่าอยากหายเบาเอาใจเนาะ อ่าเฉพาะคนธีบามีสูมีแฟนส่วนค้นโสดนอกกากโสดไปเลยๆเพื่อนว่าอ่าคนโสดนี่มังหงอบเงียงไผ่ข่อยสวยข่อยเลือกได้ข่อยเลิศดข่อยมีเงินถือา่าข่อยโอเคเนาะเฉพาะคนโสดแต่ว่าคนมันจันผูดได้ที่ามีคู่แล้วเนาะอยากจะเป็นค้นที่บาอยากหายคนหักนีเอาใจใส่เบิงแงงเนาะทุมเททุกสิ่งทุกอย่างอ่าหายแกอ่าคนมันจันเนาะถามว่าเป็นยิ่งก็ดีเป็นทรายก็แม่นเนาะเพิ่นบอกว่ารายการหน้าที่เวี่งเงินการงานนี่เขามา เออหับได้ทุกทิศทุกทางเนาะผูนบอกว่าหายละมันระวังสุขภาพเด้อผูนว่าสุขภาพของคนวันจันทร์นี่จะเจ็บหัวปวดบ่าปวดหลังเด้อผูนว่าหายละมันระวังดีๆเนาะายไป,ไปที่สามบอกว่าเจ็ดถวยเนาะเจ็ดถวยในบางสิ่งบางอย่างคนวันจันทร์นี่อาจจะร้ายใจเนาะอาจจะร้ายใจเลือกนั้นเลือกนี่เลือกโบสินสุดจเจ้เถื่อนผูนว่าการเงินเข้ามาจะสวยเหลือหายคนวันจันทร์นี่มีความเข็มแข้งข้นในหนาที่การเงินการงานอะไรก็จะได้หับเบียกใหม่ๆเขามาเนาะคนว่า เบียกใหม่ๆเขามา,าจ,จะมีผูนํามาสวยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่าจิตใจหดหูเนาะของคนวันจันทร์จิตใจหดหูอยู่อาจจอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เดิมผว่าจะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อดว่าน,น,นาทีเบียกเงินเบียกการเขามาเนาะสุขภาพเนาะห้ระวังเจ็บหัวเจ็บหลังเนาะเออปวดบ่าปวดยังเนาะห้ระมันระวังดีๆเนะาะไพ่ใบสรุปของคนวันจันทร์เนาะได้เจสมินเนาะเจสซมินเนาะบอกว่าทาโร่บอกว่า จสี่มินนี่อยากห้ค้นวันจันนี่อ่าอยู่ในสายกลางเนาะเหตุยังทำยังให้คึดถึงอ่าบุญคุณเนาะหายระนึกถึงบุญที่ตัวเองสางหายระนึกถึงบุญทีว่าตัวเองก็ทำเนอะเออนึกถึงบุญที่ตัวเองในโกสางท่านไหวเนาะว่าบุญหนานจะมาสัมพันธ์สวยเหลือเจ้ามว่าเหตุด,ดีใดดีเหตุซัวใดสัวเนาะคนวันจันนี่เป็นคนที่มีซิกเซนเนอะผมบอกว่าถามว่า เฮือนนอซื้อซื้อนำโศกของคนบรรจันนาะไหวพะสูนรมุ่นอยู่เพื่อนเฮเธอนเพื่อนให้เป็นวัดนาะแล้วแพ่บุญแพ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวรได้หลายเห็นม่เออไายนี่บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนาอให้แพ่บุญแพ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวรได้หลายแล้วคนบรรจันจะมีโศมีหลามนาะประตูมิติแห่งคววมโศกดีจะเปิดขึ้นเด้อพูดบอกว่าให้ไหวพะศูตรมุ่นได้หลายนาะทุกคนเนาะอ่ะสฉพาอคนบรรจันนาออ่าพลนทำนายทายถากนาะของคนบรรจันจะ มีพ้นตั้งแต่วันที่หกหาวันที่สิบสองเดือน 20, สนิบเอ็ดปีสองพันสิสามเนอะอาเป็นแน่ใดคนวันจันเนาะทำนาย,ายท่ายักเขามาแล้วเนาะ